สวัสดีค่ะ คลินิกสุขภาพเด็กดีได้จัดทำวิดีทัศน์เพื่อให้ความรู้กับผู้ปกครองเกี่ยวกับสุขภาพของเด็กแต่ละช่วงอายุ ประกอบไปด้วยเรื่อง การเจริญเติบโต วัคซีน พัฒนาการเด็ก การป้องกันอุบัติเหตุ อาหารตามวัย และการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันค่ะ การบันทึกน้ำหนักและส่วนสูงในกราฟการเจริญเติบโตของเด็ก เมื่อต้องชั่งน้ำหนักเด็กเล็ก คุณแม่หรือผู้เลี้ยงดู ต้องถอดเสื้อผ้าและแพมเพิร์สออกก่อนดังรูป เพื่อให้ได้น้ำหนักที่แท้จริง ส่วนการวัดความยาวต้องประคองศีรษะแนบชิดกับขอบเครื่องวัด เจ้าหน้าที่จะเหยียดขาให้ตึง ก็จะได้ความยาวที่ถูกต้องนะคะ รวมทั้งการวัดความยาวรอบศีรษะ เทียบกับความยาวรอบอกในทุกครั้งที่เด็กมาพบแพทย์ ตามอายุที่กำหนด ข้อมูลดังกล่าวจะสะท้อนถึงการเจริญเติบโตในปัจจุบัน เมื่อจุดน้ำหนักและความยาวหรือความสูงของเด็กลงในกราฟแล้ว ก็จะแปลผลตามกราฟการเจริญเติบโตว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เท่าไหร่ เหมาะสมหรือไม่ โดยการเจริญเติบโตที่เหมาะสม กราฟที่จุดได้ของเด็กจะตกอยู่ในช่วงเปอร์เซนไทล์ที่ ยี่สิบห้า ถึงเปอร์เซนไทล์ที่ เจ็ดสิบห้า จะถือว่าน้ำหนักสมส่วน กรณีตัวอย่าง เด็กชายอายุ สอง เดือน มีน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม และความยาว ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ใช้กราฟการเจริญเติบโตน้ำหนักและความยาวหรือส่วนสูงตามอายุ หนึ่ง ให้ลากเส้นแนวตั้งที่อายุ สอง เดือน ขึ้นไปติดกับแนวนอนที่น้ำหนัก ห้า กิโลกรัม จะได้จุดตัดระหว่างอายุกับน้ำหนัก หนึ่ง จุด จะถือว่าน้ำหนักตามเกณฑ์อายุสมส่วนนะคะ สอง ให้ลากเส้นแนวตั้งที่อายุ สอง เดือน ขึ้นไปติดกับความสูงที่ ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร จะได้จุดตัดระหว่างอายุกับความสูง หนึ่ง จุด จะถือว่าส่วนสูงตามเกณฑ์อายุสมส่วนค่ะ ข้อ สาม ใช้กราฟการเจริญเติบโตน้ำหนักตามความยาว ให้ลากเส้นแนวตั้งที่ความสูง ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร ขึ้นไปติดกับแนวนอนที่น้ำหนัก ห้า กิโลกรัม จะได้จุดตัดระหว่างส่วนสูงกับน้ำหนัก หนึ่ง จุด จะถือว่าน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงสมส่วนค่ะ ต่อไปจะแนะนำเรื่องวัคซีนในเด็กนะคะ วัคซีนคือสารชนิดหนึ่งที่รับประทาน หรือฉีดเข้าร่างกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคต่างๆ มีทั้งวัคซีนพื้นฐานและวัคซีนทางเลือกค่ะ วัคซีนอายุ สี่ เดือน ตับอักเสบบี คอตีบ ไอกรน บาดทะยัก เยื่อหุ้มสมองอักเสบฮิป โปลิโอแบบหยอดครั้งที่สอง และโปลิโอแบบฉีด ส่วนวัคซีนทางเลือกอาจไม่มีไข้หรือมีแค่ไข้ต่ำๆ วัคซีนป้องกันท้องร่วงไวรัสโรต้าครั้งที่สอง หยอดทางปาก ผู้ปกครองควรงดนมครึ่งชั่วโมงก่อนและหลังกินยานะคะ และวัคซีนป้องกันปอดอักเสบติดเชื้อรุนแรง ไอ พี ดี เข็มที่สองค่ะ อาการข้างเคียงจากวัคซีนที่พบบ่อยและการดูแลเบื้องต้น ให้ผู้ปกครองสังเกตอาการผิดปกติหลังให้วัคซีนอย่างใกล้ชิด สามสิบ นาที หากพบอาการผิดปกติให้รีบบอกเจ้าหน้าที่ทันที อาการข้างเคียงที่หนึ่ง มีไข้สูง อาจมีไข้มากกว่า สามสิบเก้า องศา ไข้มักเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังได้รับวัคซีน อาจมีอาการซึม เบื่ออาหาร ร้องกวน อาเจียน ให้เช็ดตัวลดไข้พร้อมกับให้ยาลดไข้ทันที ให้เด็กดื่มน้ำมากๆ ดื่มนมมากๆ หากมีไข้สูงมากกว่า สอง วัน ให้พามาโรงพยาบาลทันที การเช็ดตัวลดไข้ ใช้ผ้าเช็ดตัวชุบน้ำบิดหมาดๆ เริ่มเช็ดตั้งแต่ใบหน้า ลำตัว แขนขา และด้านหลัง โดยเช็ดลูบย้อนรูขุมขนไปทางด้านหัวใจ และวางผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ ที่หน้าผาก ซอกคอ และตามข้อพับต่างๆ ดังภาพ หลังเช็ดตัวเสร็จแล้ว ยี่สิบ นาที วัดอุณหภูมิซ้ำอีกครั้ง ถ้ายังมีไข้ให้เช็ดตัวซ้ำค่ะ ผลข้างเคียงที่สอง อาการปวดบวมแดงร้อน อาจมีเลือดออกซึมเล็กน้อยบริเวณที่ฉีดวัคซีน อาการปวดบวมแดงร้อนมักเกิดขึ้นภายใน ห้า วัน ไม่แนะนำให้สัมผัสกดแรง นวดคลึง หรือใช้ยาทาบริเวณที่ฉีดวัคซีน หากมีอาการปวดบวมแดงร้อนมาก สามารถประคบเย็นเพื่อลดอาการปวดหรือรับประทานยาแก้ปวดได้ อาการข้างเคียงที่สาม มีผื่นแพ้ขึ้นตามตัว วัคซีนอาจทำให้มีผื่นแพ้และหายเองได้ แต่ถ้ามีผื่นแพ้เพิ่มมากขึ้น ร่วมกับมีอาการหอบเหนื่อย ให้พามาโรงพยาบาลทันที
ค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องพัฒนาการกันนะคะ พัฒนาการช่วงอายุ สี่ เดือน คุณแม่แล้วก็ลูกน้อยเนี่ยเริ่มปรับตัวเรียนรู้กันได้ดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็หนังสือเล่มนี้ค่ะ คู่มือเล่มนี้ยังคงเน้นให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ คุณแม่ แล้วก็นำมาในวันที่เจอคุณหมอด้วย อ่า หน้าที่เราจะให้เปิดในช่วงอายุของลูกเราประมาณ สี่ เดือน ก็เปิดไปที่หน้า สิบสี่ เริ่มที่ข้อ สิบเอ็ด ได้เลยนะคะ หลังจากประเมินพัฒนาการเสร็จแล้วก็มาสรุปพัฒนาการที่หน้า เจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ พัฒนาการในช่วงอายุ สี่ เดือนนะคะ เมื่อลูกอายุประมาณ สี่ เดือนเราก็จะเริ่มเคลื่อนไหวได้มากขึ้นนะคะ เริ่มพลิกคว่ำหงาย ในท่าคว่ำเนี่ยศีรษะเขาจะเริ่มตั้งตรงได้นะคะ แล้วก็ใช้แขนยันพื้นได้ เริ่มไขว่คว้าสิ่งของจับมาได้แล้วนะ แล้วเนื่องจากเขาเป็นวัยที่ยังสำรวจโดยการใช้ปาก เพราะฉะนั้นเมื่อเขาหยิบจับสิ่งของได้แล้วเนี่ย เขาก็จะหยิบเข้าปากทันทีนะคะ เอ่อ เขาก็จะยิ้มทักทายและเริ่มส่งเสียงในลำคอมากขึ้น มีเสียงหลากหลายมากขึ้นนะคะ ของเล่นส่งเสริมพัฒนาการในวัยนี้ค่ะ เนื่องจากเขาเป็นวัยที่เรียนรู้ด้วยปากอย่างที่บอกในตอนแรกนะคะ ของเล่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นที่สามารถเข้าปากได้ค่ะ มีเสียง มีสีสันสดใส แต่ต้องไม่เป็นอันตราย ทั้งเรื่องความคมหรือว่าการปนเปื้อนสารพิษนะคะ เราสามารถเริ่มอ่านนิทานให้เขาฟังได้ แต่ว่าหนังสือนิทานเนี่ยควรจะเป็นหนังสือปกแข็งหรือหนังสือนิทานที่ทำจากวัสดุที่ทนทาน อย่างเช่นพลาสติกหรือผ้า มีรูปชัดเจนนะคะ แต่ว่าคำบรรยายเนี่ยเป็นคำบรรยายสั้นๆใต้รูปก็พอ แล้วเราก็อ่านให้เขา ฟังว่าเปิดมาปุ๊บมีรูปกบกระโดด กบสีเขียวกระโดดดึงๆ อย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าของเล่นส่งเสริมพัฒนาการที่ดีที่สุดของเด็กนะคะ ก็คือผู้เลี้ยงดูนะคะ
สำหรับความปลอดภัยของเด็กวัย สี่ เดือนนะคะ มีดังต่อไปนี้ค่ะ การนอนนะคะ หนึ่ง เบาะที่นอน เตียง เปล ต้องปลอดภัย สอง ห้ามมีช่องว่างระหว่างเตียงกับกำแพง เพราะเด็กอาจตกลงไปในช่องว่างนั้นได้ สาม ราวกันตกของเตียงและเปล ควรมีช่องว่างห่างไม่เกิน หก เซนติเมตร เพื่อป้องกันเด็กลอดตก หรือตัวลอดหัวติดหายใจไม่ออกได้ สี่ นอนหงายไม่นอนคว่ำ เพราะการนอนคว่ำจะทำให้ใบหน้า ปาก จมูกของเด็กอาจกดทับไปกับหมอนหรือที่นอน ทำให้หายใจไม่ออกและเสียชีวิตได้ ห้า ไม่ควรมีข้าวของ เช่น หมอนใบใหญ่ ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆบนที่นอน หรือวางไว้ใกล้ตัวเด็ก เพราะอาจไปกดทับหรือคลุมใบหน้า จมูก ปากของเด็ก ทำให้เด็กหายใจไม่ออกและเสียชีวิตได้ ของใช้สำหรับเด็กทารก เช่น จุกนมหลอก เด็กทารกไม่มีความจำเป็นต้องใช้จุกนมหลอกเลยค่ะ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไร แต่หากอยากใช้ ควรเลือกจุกนมหลอกที่ไม่มีอันตราย เช่น แป้นจุกนมไม่เล็กหรือใหญ่เกินไป มีรูระบายอากาศอย่างน้อยสองรูเพื่อให้เด็กหายใจได้สะดวก และไม่มีสายคล้องคอ เพราะจะทำให้เด็กหายใจไม่ออกและเสียชีวิตได้ค่ะ รถเข็นเด็กนะคะ หลายบ้านชอบใช้ วิธีการเลือกที่ปลอดภัย หนึ่ง โครงสร้างรถต้องแข็งแรง มีระบบเบรกห้ามล้อ สอง มีเข็มขัดแบบ ห้า จุดยึดตัวเด็กเสมอ เพื่อป้องกันเด็กปีนเล่นหรือกระเด็นตกจากรถ สาม ห้ามแขวนถุงหรือข้าวของสัมภาระไว้ที่แกนเข็น เพราะจะทำให้รถกระดกหรือพลิกคว่ำได้ ของเล่นเด็กนะคะ วิธีเลือก หนึ่ง เลือกของเล่นแบบที่มีการรับรองมาตรฐานความปลอดภัย เช่น มีเครื่องหมายมอกที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สอง ไม่เล่นของเล่นชิ้นเล็ก ไม่เล่นของเล่นที่มีปลายด้ามเรียวยาว เพราะอาจทำให้เด็กสำลักติดคอได้ สาม ไม่เล่นของเล่นที่มีสายเชือกยาว เพราะอาจพันรัดคอเด็กได้ เรื่องการเดินทาง หนึ่ง แนะนำให้ใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กทารก โดยติดตั้งบนที่นั่งด้านหลังและหันหน้าไปทางด้านหลังรถ สอง ไม่ทิ้งเด็กไว้ในรถตามลำพัง เพราะความร้อนในรถจะทำให้เด็กเสียชีวิตได้ สาม เด็กวัยนี้ไม่ควรอุ้มขึ้นโดยสารรถมอเตอร์ไซค์และรถจักรยานค่ะ
อาหารตามวัยทารก สี่ถึงหก เดือนนะคะ ในวัยนี้นมแม่เป็นอาหารที่สำคัญที่สุดค่ะ ดังนั้นคุณแม่สามารถให้นมแม่ได้เพียงอย่างเดียว โดยไม่ต้องดื่มน้ำ เนื่องจากว่าในนมแม่มีสารอาหารและน้ำที่เพียงพอแล้วค่ะ อาหารตามวัยสอดคล้องกับพัฒนาการนะคะ ก่อนวัย สี่ เดือน ลูกน้อยจะมีปฏิกิริยาการดูดการกลืน โดยการเอาลิ้นดุนอาหารออกมาเมื่อได้รับอาหารกึ่งเหลวนะคะ เมื่อทารกอายุครบ สี่ถึงหก เดือนนะคะ คอจะเริ่มตั้งชันได้ พฤติกรรมการห่อปากเอาลิ้นดุนอาหารจะหายไปนะคะ ทารกจะสามารถใช้ลิ้นตวัดอาหารลงสู่ลำคอและก็กลืนอาหารที่กึ่งแข็งกึ่งเหลวได้ค่ะ ในกรณีที่ในวัย สี่ เดือนนะคะ หากทารกมีน้ำหนักตัวน้อยหรือว่าไม่เพิ่ม คุณแม่ไม่สามารถให้น้ำนมได้อย่างเต็มที่นะคะ คุณแม่ก็สามารถทดลองเริ่มให้อาหารตามวัยในวัยนี้ได้นะคะ ในลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลวได้ แต่ที่สำคัญคุณแม่จะต้องไม่เริ่มอาหารก่อน สี่ เดือน และไม่เริ่มหลัง หก เดือนค่ะ สัดส่วนอาหารตามวัยในวัยทารก หก เดือนนะคะ จะมีข้าวต้มหุงสุกบดละเอียด มีเนื้อสัตว์ มีผักต้ม และที่สำคัญจะต้องไม่ลืมใส่น้ำมันครึ่งช้อนชาค่ะ เพราะน้ำมันเป็นตัวช่วยเพิ่มพลังงาน และช่วยละลายวิตามินที่ละลายได้ในไขมันค่ะ หลักการให้อาหารนะคะ คุณแม่ทดลองเริ่มให้อาหารครั้งละน้อยๆนะคะ เน้นอาหารที่หลากหลายนะคะ ใช้รสชาติจากธรรมชาติมากที่สุดโดยที่ไม่ปรุงรสอาหารเพิ่มเติมค่ะ เน้นอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง อย่างเช่นไข่แดง ตับ ผักใบเขียวนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละ สาม วันนะคะ เนื่องจากธาตุเหล็กมีความสำคัญในการสร้างเม็ดเลือดและพัฒนาการค่ะ สำหรับสัดส่วนนะคะ คุณแม่สามารถดูเพิ่มเติมได้จากสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กหรือว่าเล่มสีชมพูค่ะ ลักษณะอาหารทารกในวัย หก เดือนนะคะ ก็คือเป็นลักษณะการนำอาหารเนี่ยเป็นข้าวบดละเอียด เนื้อสัตว์ต้มสุก ผักต้มสุก มาบดครูดโดยผ่านกระชอน แล้วก็เติมน้ำนมแม่หรือว่าน้ำซุปจนมีลักษณะเป็นอาหารเหลวๆค่ะ นะคะ การเริ่มอาหารเนี่ยควรเริ่มอาหารในมื้อเช้า เพราะว่าถ้าเกิดลูกน้อยของเรามีอาการแพ้อาหาร คุณแม่จะได้สังเกต แล้วก็สังเกตได้และมาพบคุณหมอได้ทันค่ะ ในวัย หก เดือนนี้นะคะ อาหารตามวัยจะเริ่มที่ หนึ่ง มื้อนะคะ เสริมผลไม้นิ่มๆบดละเอียดนะคะ ควบคู่กับนมแม่หรือว่านมผสมค่ะ อย่างที่บอกว่าคุณแม่สามารถเริ่มฝึกทดลองให้อาหารทารกได้เมื่ออายุ สี่ เดือน ก็คือประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ แต่ว่าอาหารหลักก็ยังคงเป็นนมแม่อยู่ค่ะ อาหารปลอดภัยนะคะ ขอฝากไว้หน่อยจะเริ่มจากสุขอนามัยที่ดีค่ะ โดยคุณแม่จะต้องล้างมือให้สะอาดทุกครั้งในก่อนทำอาหารให้ลูกน้อยและก่อนป้อนอาหารให้ทารกค่ะ นะคะ การเลือกวัตถุดิบ เลือกวัตถุดิบที่มีตามท้องถิ่นตามฤดูกาลนะคะ และก็ล้างวัตถุดิบให้สะอาดทุกครั้ง เพื่อลดการสะสมของสารเคมีค่ะ อุปกรณ์แล้วก็ภาชนะที่จะมาให้ลูกน้อยจะต้องผ่านการลวกน้ำร้อนหรือว่า ฆ่าเชื้อแล้วทุกครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ ริสาดีจุธามณีพยาบาลนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันอายุ หนึ่งถึงสี่ เดือนค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ สามารถดูแลช่องปากให้ลูกได้ตั้งแต่แรกเกิด หรือช่วงที่ฟันยังไม่ขึ้น เนื่องจาก นมอาจจะสะสมเป็นคราบสีขาวบริเวณต่างๆในช่องปาก ซึ่งหากไม่มีการทำความสะอาดอาจจะทำให้เกิดเชื้อราในช่องปากได้ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการทำความสะอาดช่องปากกันค่ะ เราจะให้ลูกนอนหงายนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าอ้อมสะอาดชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วนะคะ เช็ดบริเวณสันเหงือกทั้งด้านซ้ายด้านขวา ด้านบนด้านล่างนะคะ กระพุ้งแก้ม ซ้ายขวา เพดานปากและลิ้นของลูกเราจะเช็ดจากด้านหลังมาด้านหน้านะคะ จะเป็นช่วงก่อนหรือหลังอาบน้ำก็ได้ค่ะ วันละสองครั้งช่วงเช้าและเย็นค่ะ ฟันซี่แรกของลูกเริ่มขึ้นเมื่ออายุ หก เดือน อาจจะช้าหรือเร็วแตกต่างกันไป บางคนอาจจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ สี่ เดือน แต่บางคนขึ้นตั้งแต่ตอน หนึ่ง ขวบนะคะ เด็กที่ฟันใกล้ขึ้นก็จะมีน้ำลายเยอะ ชอบเอามือเข้าปาก อาจจะงอแงหรือตื่นบ่อยตอนกลางคืน สังเกตเห็นสันเหงือกมีสีซีดๆ จับดูนูนๆแข็งๆ คุณพ่อคุณแม่อาจจะบรรเทาอาการคันเหงือก ให้ลูกด้วยยางกัดแช่เย็นได้ค่ะ ฟันน้ำนมมีทั้งหมด ยี่สิบ ซี่จะเริ่มขึ้นจาก สอง ซี่ล่างก่อนนะคะ แล้วก็เป็น สอง ซี่บน แล้วก็ทยอยขึ้นครบ ยี่สิบ ซี่เมื่ออายุ สอง ขวบครึ่งถึง สาม ขวบ หน้าที่ของฟันน้ำนมนะคะ ก็จะช่วยในการบดเคี้ยวอาหาร เป็นตัวกันพื้นที่ไว้ให้ฟันแท้ขึ้น ช่วยให้เด็กสามารถออกเสียงพูดได้อย่างชัดเจน ช่วยเรื่องความสวยงามของใบหน้า กระตุ้นการเจริญเติบโตของขากรรไกร การดูแลช่องปากช่วงที่ฟันน้ำนมเริ่มขึ้น คุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้วิธีทำความสะอาดแบบเดิมได้ค่ะ เนื่องจากฟันแท้ที่เพิ่งโผล่พ้นเหงือก อาจอาจใช้แปรงสีฟันทำความสะอาดได้ไม่สะดวก เราก็จะใช้เป็นผ้าอ้อมสะอาด ชุบน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วเช็ดบริเวณลิ้นกระพุ้งแก้มเพดานปาก เหงือก และเน้นฟันที่เพิ่งเริ่มขึ้นของลูกค่ะ เราทำความสะอาดเช้าเย็นเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธี การทำความสะอาดช่องปากเมื่อฟันขึ้นไม่เต็มซี่ค่ะ เราก็จะเช็ดเหมือนเดิมนะคะ เช็ดลิ้น กระพุ้งแก้มเพดานปาก แล้วก็เหงือก แล้วก็จะเน้นฟันที่เพิ่งเริ่มขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่ช่วยดูแลช่องปากให้ลูกๆค่ะ